พวก หลานจิไปไส หลานจิไปไสแม่จิไปส่งของเนี่ย แม่ไปส่งของหลาลงแล้วแม่บอกให้ไปนำ แม่ไปธุระเร็วๆละ กู ไปอยู่ติ ผู้ใดอนุญาตให้ขึ้นรถ นะ มากเลยแอร์เย็นๆนี่มากเลย ไปขออนุญาตแม่นุ่นก่อนแม่นุ่นให้ไปนำบ่ไปถามแม่นุ่นแม่นุ่นมานี่แม่นุ่นไปทางพุ่น ไปทางพุ่น ถามแม่นุ่น นุ่นให้ไปนำบ่ ไปส่งของอะแม่นุ่นให้ไปนำบ่
สิส่งมันไปกรุงเทพ
หาสิส่งไปกรุงเทพติ <laughs> ย่านย่านย่านแม่นุ่นย่านแม่นุ่นรังแก
มาเข้ามาในกล่องนี่มา
ไปลงในกล่อง
นี่เตรียมไว้แล้วนี่
เก็บตังค์ปลายทางใช่ไหม
เออเก็บตังค์ปลายทาง
ผู้ใดสนใจ บักสาคูหน่อย
ส่งไปแล้วว่าให้มาลงมานี่
ไปแม่ก็จะส่งไปกรุงเทพนะ
กล่องใส่พอดีล่ะกับตัวนี้
ไปบ่ไอ้ล่ะไปบ่ไปบ่ไปนำบ่นี่แม่นุ่นบ่ให้ไปนี่แม่ ลงลงลงไปสามคนนี่ย้ายไปอีกผู้นึงมันไปนำบ่ได้ดอกลูก เดี๋ยวจึงไปใหม่เนาะของเต็มรถแล้วเนาะ ลงไปเร็วเร็ว เร็วเดี๋ยวจึงไปใหม่เดี๋ยวแม่พาไปใหม่มื้อแลงอ่ะ ลงลงกันลูกเร็วเก่งแน่ นั่น บ่ยากเด้บาดเนี่ย เดี๋ยวแม่ซื้อปีโป้มาฝากแล้วแม่ซื้อเงาะมาฝากแล้วเร็วเร็วเร็วเป็นจริงเร็วเร็วเร็ว เร็วแม่สิพาไปส่งของนี่นะอยู่บ่ทันลูกค้านี่นะ โอ้ ครับ แม่หนูมาจัดการมันเลยมันบ่ลงเนี่ย มันบ่ลงมันบ่ลง ให้นางน้ำแม่พ่อจะพ่อสบายใจสันเอาไปลงผุนนี่
แต่นี่
เอาไปให้ยายเดี๋ยวไปส่งยายกัน แต่มันบ่ยอมแท้ล่ะ บ่ยอมลงเลยบ่ยอมลงจากรถเลยให้ขึ้นจักหน่อยก็ยังดีใจเอ้า
ใจอุ้ม
รอรอ
ไปส่งไว้กับยายจั่งซั้นบ่ยอม ส่งไว้กับยาย
แน่
หยุดหยุดไป
บ่ลงบ่อยากลง
ไปลงกับแม่ปอนไปนะเนี่ยอุ้มบ่ได้
มามาพี่ลูกมา มาเร็วมันบ่อยากมันบ่อยาก
ไป บ่ลงบ่ได้
มามามาอุ๊ยขั้นเกียร์ขั้นเกียร์ขั้นเกียร์ลูกขั้นเกียร์
ไป
ขั้นเกียร์มา
อารมณ์บ่ได้ยายถ่าอยู่ไปยายอ๋อยถ่าอยู่
เร็วๆบ่ลงมานั่งข้างนี้แม่บ่เอาลงดอกมานั่งข้างนี้เร็วๆเร็ว
ไป ยายอ๋อยถ่าอยู่
โอ้ย
ไปผูกไว้กับ